สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมา ติดตั้งนะครับ ติดตั้งปลั๊กแบบนี้เพิ่ม นะครับก็คือเต้ารับ ปลั๊กไฟนั่นเองนะครับก็จะมาเป็นชุดกล่องบล็อกลอยแบบนี้นะฮะ ทีนี้จุดที่เราจะพ่วงออกมาเนี่ยนะครับมันก็คือจุดนี้ นะฮะจุดนี้นะครับเป็นกล่องแบบดั้งเดิมเลยนะครับประมาณ20 กว่าปีแล้วนะครับเนี่ยนะฮะ ก็สมัยก่อนก็จะเป็นแบบ2รูนะครับแต่ว่าอันที่เราจะมาติดเพิ่ม นะฮะอันนี้จะพ่วงไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยอันนี้เป็น3รูนะครับก็ไม่ต้องไปสนใจรูกลางนะครับเพราะว่ารูกลางเนี่ยมันเป็นกราวแล้วก็อันนี้มันไม่มีนะครับแต่ถ้ามันมีก็จะต้อง เชื่อมเข้าไปด้วยนะครับกราวกับกราวนะครับแต่อันนี้ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ผมก็จะพูดถึงแค่ L กับ N นะครับก็คือ line กับ neutral เป็นหลักนะครับ วิธีนะครับเราต้องรู้ก่อนนะครับว่ารูไหนคือ สาย L แล้วก็รูไหนคือ N ก็คือ neutral นะครับวิธีเช็คก็คือใช้ไขควงเช็คไฟแบบนี้นะฮะ ไขควงเช็คไฟเนี่ยมันจะมีแบบเก่าที่มีมาแบบดั้งเดิมเลยก็คือแบบนี้นะครับแบบนี้นี่ ก็ถือว่าจริงๆก็ใช้ได้แหละนะครับวิธีเช็คก็คือถ้าเป็นแบบนี้นะครับก็จะต้องใช้นิ้วแตะบริเวณหัวไขควงไว้ด้วยนะครับเวลาที่เราเสียบเข้าไปที่ตัวรูนะครับรูปลั๊ก เดี๋ยวผมจะลองเช็คด้วยตัวนี้ให้ดูก่อนนะครับตัวนี้เวลาเราเช็คนะครับสมมุติว่าผมจะเช็คนะครับผมก็จะแตะเข้าไป เนี่ยฮะอันนี้รูนี้ไม่มีนะครับ เดี๋ยวจะบอกนิดนึงเนื่องจากพื้นตรงนี้เป็นพื้นไม้ นะฮะ แล้วก็ผมใส่รองเท้าอยู่ด้วยนะครับตอนนี้ผมใส่รองเท้าในบ้านอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราแตะเข้าไปแบบนี้นะครับ นะฮะบางทีแตะเข้าไปแล้วไฟอาจจะมีแต่มันไม่โชว์สถานะ สาเหตุก็เพราะว่า บางทีเราใส่รองเท้าอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นอย่างกรณีนี้ตอนนี้ผมใส่รองเท้าอยู่ก็จริงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะใช้เนี่ยหลังมือเนี่ยสัมผัสกับกำแพงบริเวณนี้นะครับในขณะที่ผมเช็คนะครับ ทีนี้มาดูรูล่างนะครับ เนี่ยนะฮะ เนี่ยมองเห็นไหมฮะ ผมไม่แน่ใจว่าในกล้องจะมองเห็น มันจะมีไฟขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะมีไฟขึ้นมานะครับเนี่ยฮะ อันนี้คือกรณีที่ ผมเช็ค ด้วยไขควงแบบนี้ นะครับแบบนี้ผมคิดว่าหลายๆท่าน น่าจะเคยเห็นนะครับแล้วก็ถ้าใครไม่มีก็ไปหาซื้อมานะครับมันไม่แพงนะครับ 10-20 บาทเท่านั้นนะฮะซื้อได้นะครับ เนี่ยนะครับอันนี้เวลาผมเช็คเนี่ยอันนี้คือหลังมือผมไม่ได้สัมผัสที่ปูนนะครับที่เสาเนี่ยนะครับ ถามว่ามันมีไฟปรากฏขึ้นไหมมันปรากฏขึ้นมานะครับแต่ว่าขึ้นมานิดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ย พอผมเอามือไปแตะโดนกำแพงนะฮะหรือว่าบริเวณที่เป็นเสานะครับ อย่างนี้นะครับมันก็จะปรากฏเห็นชัดขึ้นนะครับอันนี้คือไขควงเช็คไฟแบบเดิมๆนะครับแบบนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเอาอีกอันให้ดูนะครับแบบนี้นะครับแบบนี้ก็ไม่ได้แพงนะครับอันละ ไม่กี่บาทนะฮะไม่กี่สิบบาทนะครับผมจำราคาไม่ได้แต่ว่ามันก็ถูก วิธีเช็คของตัวนี้ไม่ต้องไปแตะนะครับแต่ว่าผมจะให้ดูกันว่าเวลาตัวนี้เวลามันเช็คนะครับสมมติว่าผมแตะกับ ตัวผมเอง นะครับจะสังเกตว่าถ้ามือผมสัมผัส นะฮะ ที่หัวไขควงเนี่ยมันก็จะมีกระแสไฟโชว์ขึ้นมานะครับหลอดไฟมันก็จะติดขึ้นมานะครับเพราะว่าตัวร่างกายคนร่างกายมนุษย์เนี่ยมันก็จะมีกระแสไฟเหมือนกันนะครับแบบนี้นะครับ แต่ว่ากระแสไฟตรงนี้มันน้อยมากนะครับแต่มันก็ทำให้ไฟมันสว่างขึ้นนะครับโอเคทีนี้ถ้าผมใช้ตัวนี้เช็ค นะครับตัวนี้เราจับที่ส่วนที่เป็นพลาสติกปกตินะครับเนี่ยฮะ อันนี้ผมเสียบเข้าไป นะช่อง N นะครับอันนี้ช่อง N ช่อง N ก็มันไม่มีไฟก็ถูกแล้วนะครับทีนี้มาเช็คช่องล่างครับช่อง L เนี่ยครับ ก็จะเห็นว่าไฟมันติดขึ้นมานะครับช่อง L นะฮะทีนี้พอเรารู้แล้ว L กับ N นะฮะอันนี้ล่างเป็น L บนเป็น N นะครับ แน่นอนเดี๋ยวเราเวลา เราเดินสายไฟมาเนี่ยนะครับ ดูตัวนี้นะครับเดินสายไฟมาเนี่ย L ก็จะต้องไปเข้าที่ L นะครับให้มองแบบนี้นะครับ ให้จำไว้เลยครับว่า ปลั๊กที่เป็น3รูเนี่ยนะครับปลั๊กที่เป็น3รู L จะอยู่ซ้ายเวลาเรามองแบบนี้นะครับเรามองในลักษณะเป็นเหมือนสามเหลี่ยมแบบนี้ นะฮะกราวอยู่กลาง นะครับ G นะครับกราว N อยู่ขวา นะครับเพราะฉะนั้นจะต้องบังคับเลยครับว่าสายที่เป็นมีไฟนะครับก็คือ L เนี่ยก็คือ line จะต้องอยู่ฝั่งซ้ายนะครับเพราะว่า เขาจะมีเป็น อย่างอันเนี้ยมองเห็นไหมเนี่ยมันจะมีเขียนนะครับเนี่ยครับมันจะเขียนไปเลยครับ L นะครับแล้วก็ N นะครับตัวหนังสือเนี่ยนะครับ N นะครับแล้วก็ สัญลักษณ์ตรงนี้ก็เป็นกราว นะครับเพราะฉะนั้นเวลาคุณต่อสายไฟจาก เต้ารับอันเก่าเนี่ยไม่ว่ามันจะเป็น2รูหรือ3รูก็แล้วแต่เมื่อคุณรู้แล้วว่าตัวไหนคือ L ตัวไหนคือ N เนี่ยนะฮะคุณก็จะต้องต่อมาที่ตัวใหม่ให้ถูก L เข้า L N เข้า N กราวเข้ากราวแต่ตัวนี้ไม่มีกราวนะครับเพราะมันมีแค่2รูนะครับเวลาเข้านะครับด้านหลังนะครับเนี่ยครับ เนี่ยฮะมันก็จะมีบอกนะครับ เนี่ยฮะมันก็จะมีบอกอันนี้เป็น L นะครับ แล้วก็ข้างล่างตัวนี้เป็น N นะฮะเนี่ย L นะครับ N แล้วก็ ตรงกลางนะตรงกลางตรงนี้ก็ชัดเจนนะมีสัญลักษณ์บอกอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็น ground นะครับแต่ว่า ground ผมไม่ต้องไปยุ่งกับมันเพราะว่า ตัวนี้มีแค่ L กับ N นะครับต่อ L กับ N ให้ถูกเท่านั้นนะฮะทีนี้มาดู สายไฟนะครับ สายไฟที่ผม จะใช้แน่นอนนะครับ สายที่ใช้ในอาคารนะครับ จะต้องเป็นสายแบบนี้ครับ แบบนี้เรียกว่าสาย VAF นะครับเนี่ยมันจะมีเขียนไว้นะครับ สาย VAF นะฮะ สเปคนะครับสำหรับตัวนี้ก็คือ2คูณ 1.5 square มิล นะครับก็ ผมคิดว่าตัวนี้มันพอแล้วล่ะนะเพราะว่าสายไฟ ตำแหน่งที่ผมจะเดินไฟเพิ่มนะมันไม่ได้ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดใหญ่อะไรนะครับ นะและจริงๆอ่ะสายระดับนี้นะครับ เนี่ย2คูณ 1.5 นี่จริงๆผมก็เคยเดินใช้กับเครื่องซักผ้านะครับก็ใช้ได้นะครับเครื่องซักผ้าขนาด 1,000 วัตต์นะครับก็ใช้ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับต่อผ่านเบรกเกอร์นะครับแต่อันเนี้ยเราเดินปลั๊กเฉยๆเนี่ยฮะ เราเดินปลั๊กตัวนี้เฉยๆนะครับตัวนี้สเปคมีเขียนไหมเดี๋ยวขอดูนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้อาจจะสะท้อนนะ อย่างเงี้ยนะเนี่ยฮะ ปลั๊กตัวนี้มันจะมีเขียนนะครับ 16A ก็คือ 16 แอมป์ นะครับ250 วัตต์ไม่ใช่250 โวลต์ไม่ใช่วัตต์โทษทีนะครับ250 โวลต์ก็คือรองรับไฟบ้านอยู่แล้วนะไฟบ้านมันคือ220นะครับไฟบ้านเวลามันเข้ามาในบ้านมันเวลาถ้าเกิดเราเอามิเตอร์วัดเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นประมาณ230 220 กว่า230นะครับก็คือตัวเนี้ยรับได้ นะครับ250 โวลต์นะครับไฟบ้านมาตรฐานคือ220 โวลต์แต่ว่าเวลาไฟมาจากสายเมนเลยเนี่ยวิ่งเข้ามาในบ้านนะครับก็คืออยู่ประมาณ230 กว่านะครับ แล้วก็ 16A นะก็คือ 16 แอมป์นะครับก็ถือว่าเหลือเฟือนะครับสำหรับปลั๊กลักษณะนี้นะครับ เพราะว่า 10 แอมป์จากที่ผมเคยทดสอบลองใช้เนี่ยก็ใช้กับ เครื่องซักผ้า ระดับ 1,000 วัตต์ได้สบายๆนะครับเบเกอร์นะครับตอนนั้นต่อผ่านเบเกอร์ ก็สายไฟนะครับ VAF ใช้เฉพาะในอาคารเฉยๆนะครับ ไม่ได้ใช้นอกอาคารนะครับแล้วก็ห้ามนำไปใช้แบบร้อยท่อนะครับ บางท่านอาจจะคิดว่าสายไฟมันดูแข็งแรงนะครับเอาไปร้อยท่อไม่ควรนะครับเพราะว่า VAF เขาไม่ได้ออกแบบมาแบบนั้นนะครับเวลานำไปร้อยท่อเนี่ยมันมีโอกาสที่จะบิดตีเกลียวได้นะครับเพราะว่า สายเนี่ยอย่างกรณีนี้นะครับสายมันเป็นสายคู่ นะครับ มี2เส้นอยู่ด้านในนะครับ ถ้าเกิดว่า เป็นสายแบบมีกราวก็มันก็จะเป็น3เส้นนะครับแต่อย่างกรณีนี้นะฮะผมใช้กับ เต้าแบบนี้นะครับก็มีแค่2เส้นก็คือ L กับ N ก็จบนะครับสายมันจะเป็นลักษณะแบนๆนะฮะแบบนี้ฮะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณนำไปร้อยท่อเนี่ยมันมีโอกาสที่จะบิดตีเกลียวได้นะครับแล้วก็ในระยะยาวเนี่ยสายมันก็อาจจะ ไม่คงทนเท่าที่ควรนะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยววันนี้ที่ผมจะใช้ก็คือใช้ในบ้านแล้วมันใช้ในการเดินผ่าน ตัวรางปลั๊กนะครับ ไม่ใช่รางปลั๊กรางสายไฟนะครับก็คือแบบนี้อันนี้มันของเดิมของเขานะที่เขาทำมาตั้งแต่ต้นเลยนะครับ รางสายไฟ เดี๋ยวผมหยิบให้ดู เนี่ยครับ รางสายไฟที่ผมจะใช้นะครับก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับหาซื้อได้ทั่วไปตามร้านอุปกรณ์แหละเนี่ย แบบนี้นะครับแล้วเราก็สามารถที่จะสอดเข้าไปนะครับเพื่อเก็บงานให้มันดูเรียบร้อยนะครับหรือไม่ใช้ก็ได้ นะฮะเพราะว่า สาย VAF เนี่ยเขาออกแบบมาเป็นลักษณะที่เป็นแบบ แบนๆนะครับ ถ้าใครจะสะดวก ใช้กิฟนะครับมาตอก นะฮะมาตอกตีกิฟลอยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าพอดีผมไม่มีกิฟแล้วก็ผม ไม่อยากจะตอกเข้ากับไอ้ผนังปูนนะครับเพราะว่าบ้านเก่าเนี่ยบางทีมันตีกิฟยากนะครับมันตอกยาก นะครับก็ผมก็จะใช้วิธีคือ ร้อยผ่านในตัวรางนะครับ เนี่ย รางอันนี้เป็นรางเก่าเขานะครับแต่ว่า รางใหม่ผมก็จะใช้เป็นตัวนี้ นะฮะ ขนาดก็ประมาณใหญ่กว่าสายนิดหน่อยนะครับ จุดที่ผมจะติดนะครับเดี๋ยวผมถอดให้ดู อันนี้ฮะ จุดเริ่มนะฮะจริงๆจุดเริ่มไม่จำเป็นต้องเดินสายมาถึงนี่นะครับนี่ครับ ผมให้ดูนะครับว่า จุดจริงๆเนี่ย นะฮะ จุดจริงๆมันมาจากภายนอกนะครับเนี่ยครับ มันมาจากภายนอกแล้ว มันก็จะมาอยู่ในรางเดินมาเรื่อยนะครับเดี๋ยวผมอาจจะดูแกะรางตรงนี้ดูก่อน นะครับแล้วก็เดินนะครับเดินเนี่ย เดินไปมุมนู้นเลย นะครับเพราะว่ามุมนั้นผมจะตั้งโต๊ะทำงานนะครับ ก็จะใช้วิธีคือ นี่แหละใช้ตัวนี้นะครับไปติดตั้ง มุมนู้นเลยนะครับ เอาละฮะ เดี๋ยวตอนนี้เรารู้แล้วนะครับ เนี่ยอันนี้เป็น L นะครับอันนี้ L นะครับ อันนี้ N นะครับไม่มีไฟนะครับแต่เวลาตอนไปติดจริงนะครับอย่าลืมตัดเบรกเกอร์นะครับ ก่อนที่คุณจะรื้ออะไรออกมาตรงนี้เนี่ย จุดที่คุณจะสัมผัสด้วยมือได้เนี่ย ไม่ว่าคุณจะใช้คีมจับหรืออะไรก็แล้วแต่คุณต้องตัดเบรกเกอร์ก่อนนะครับ ไม่งั้นไฟดูดได้นะครับต้องระวังนะครับ ก็เดี๋ยวอีกมุมหนึ่งนะครับที่ เป็นจุดที่จะติดตัวบล็อกนะครับก็จะเป็นมุมนี้นะครับ เนี่ยฮะ บล็อกก็จะ อยู่ประมาณอย่างนี้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะต้องยึดนะฮะยึดในชุดเนี่ย เขาให้อย่างนี้มาอยู่แล้วนะครับเนี่ยให้พุกให้สกรูอะไรมานะครับ ก็สกรูที่เขาให้มามี4ตัวนะครับ ก็จะเป็น2ตัวสั้นเนี่ยก็คือใช้ยึดตัวหน้ากาก นะครับยึดไอตัวหน้ากากตัวนี้ นะฮะ เนี่ยครับ จะเป็นการยึด หน้ากากเข้ากับตัวบล็อก นะครับเนี่ยสกรูสั้นนะฮะสกรูสั้นจะใช้ยึดตัวหน้ากาก แล้วก็ ตัวบล็อกจะใช้สกรูยาวนะครับร่วมกับ พุกนะครับพุกอันนี้เบอร์ อะไรไม่ได้เขียนเบอร์นะครับแต่ว่าดูจากขนาดน่าจะประมาณเบอร์ 5เบอร์6โดยประมาณนะครับเนี่ยฮะ เนี่ย ก็ใช้ยึดเข้าไปนะครับไอ้ตรงนี้ผมไม่ได้แนะนำอะไรมากมายเพราะเข้าใจว่าคนที่จะทำพวกนี้ถ้ามีสว่านพวกสว่านไร้สายหรือสว่านไฟฟ้าเนี่ยก็น่าจะใช้งานไม่ยากอยู่แล้วนะครับพวกนี้นะครับ เนี่ย ประมาณนี้นะครับมุมนี้นะครับ อันนี้เราก็ทำการ mark นะครับ เนี่ย ทำการ mark รูนะครับผมก็จะ จิ้มเป็น mark เอาไว้ นะครับว่าเดี๋ยวเราจะยิงสกรูตรงนี้ นะ โอเคนะครับ ยิงเข้าไปเลยครับ ใส่พุกเข้าไปเลยครับ2รูนี่ก็เหลือเฟือนะครับ เนี่ยครับ ทีนี้นะครับ ก่อนที่เราจะยึดตัวบล็อกเข้าไปนะครับ นะเราต้องรู้ก่อนนะครับว่า ทิศทางของสายนะครับ เนี่ยฮะ สายไฟเนี่ยมันจะเดินมาตามแนวนี้ นะครับเดินตามแนวนี้มานะครับก็จะเข้าที่บล็อก นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะต้องทำร่องไว้ให้สายไฟมันลอดเข้าไปก่อน นะครับ วิธีการก็ง่ายๆ เอาแบบรวดเร็วง่ายๆก็คือใช้พวกครีมอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ นะ ทำการ บีบเข้าไปนะครับ เพื่อฉีกตำแหน่งนี้ออกนะฮะ ให้มันมีจุดที่สายไฟมันลอดเข้าไปได้นะครับ สมมุติประมาณอย่างนี้ นะ เนี่ยครับ เนี่ยสายไฟจะลอดเข้าไปนะครับ อันนี้เราก็ยึดด้วยน็อตที่เมื่อกี้เราเจาะนะครับ ต่อมานะครับก็เดี๋ยวผมจะใช้ตัวรางนะครับเนี่ยฮะ รางสายไฟเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดเตรียมไว้เลยครับนะฮะ ก็พยายามเช็ดนะครับ ทำความสะอาดจุดที่จะติดก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยว ติดแล้วมันจะไม่แน่นนะครับ ติดนี่อย่าไปชิดข้างล่างเกินไปนะครับเพราะว่า จากประสบการณ์ที่ผมเคยติดนะครับมันชิดเกินไปบางทีเรา พอ เราจะติดไอ้ รางที่เป็นฝาครอบด้านบนเนี่ยนะครับ บางทีมันไปติดนะติดไอ้ตรงคิ้วด้านล่างอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ ก็เว้นขึ้นมาสักประมาณ2 มิลอะไรประมาณนี้นะครับกะๆเอานะครับ เนี่ยครับ นี่ครับสีของตัวสายนะครับ มันจะเป็นสี ฟ้ากับ สีออกน้ำตาลอ่อนๆนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมาตรฐานเขาใช้สีอะไรนะครับแต่เท่าที่จำได้นะครับสีฟ้าน่าจะเป็น N นะฮะ ก็เป็นนิวตันนะครับแล้วก็สีน้ำตาลเนี่ยน่าจะเป็นลายนะครับคือในที่นี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครทำเป็นอาชีพนะครับแล้วก็ ทำแบบไม่ใช่แค่เดินไฟแค่จุดเดียวอย่างนี้นะครับ นะไม่ใช่ DIY นะครับผมแนะนำก็คือต้องไปศึกษาเรื่องของสีไฟฟ้าสีของสายไฟเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าณปัจจุบันนะครับมันจะแตกต่างจากในอดีตแล้วนะฮะแต่ว่าอันเนี้ยนะครับผมทำเองนะครับแล้วก็ ผมก็เลยเลือก จริงๆไม่ได้เลือกนะฮะอันนี้คือเท่าที่จำได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมขี้เกียจไปเปิดดูในอินเทอร์เน็ตนะครับว่าสีอะไรเป็นมาตรฐานนะครับแต่ว่าจากที่ผมจำได้คือสีฟ้าเป็น neutral นะครับแล้วก็สีน้ำตาลนะน้ำตาลอ่อนตัวนี้นะครับ เป็นลายนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะเลือกตามนี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวอีกไปผมก็จะได้ไปเข้าสายให้มันถูกนะฮะอันนี้ผมจะเข้าตรงหน้ากากก่อนนะครับ ตัวหน้ากากนะครับ ด้านหลังนะครับมันจะมีนะครับตัววัดนะฮะว่าเราจะต้องปอก ตัวสายเนี่ย ลึกยาวแค่ไหนนะครับเนี่ยครับเนี่ยเอามาทาบครับทาบเข้าไปที่ตรงนี้นะครับเนี่ย ทาบเข้าไปเพื่อที่เวลาเราตัด ตัวทองแดงนะฮะ ให้มันเหลือทองแดงเนี่ยมันจะได้พอดีกับที่เราจะยัดเข้าไปที่รูนะครับเนี่ยฮะ โอเคอันนี้ผมใช้เป็นกรรไกรตัดเล็บนะครับเพราะว่า ผมไม่มีเป็นครีมปอกนะฮะ โอเคนะครับสมมุติว่า อันนี้ผมให้ดูนะครับ อย่างนี้นะฮะ เนี่ย อันนี้ผมตัด ประมาณนี้นะครับแล้วก็ น้ำตาลอ่อนนี้ผมให้เป็น L นะครับ L ก็จะอยู่รูนี้นะครับ สมมติว่าเนี่ยพอเราเสียบเข้าไปปุ๊บเนี่ยฮะพอเสียบเข้าไปปุ๊บมันก็จะลึกเข้าไปพอดีนะครับแล้วเราก็ทำการขันน็อตนะครับ ก็เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ สายสีฟ้านะสีน้ำเงินตัวนี้นะครับก็ทำเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นสาย N นะครับผมให้เป็น N นะฮะ แล้วก็ให้ทำการสอดเลยครับ สอดเข้ารูที่เราเตรียมไว้ครับ ดึงมายาวๆก่อนครับ เดี๋ยวค่อยมาจัดอีกทีนะครับ โอเคนะฮะ ตัวหน้ากากนะฮะ อันนี้ผมจะเลือกให้มันเป็นอย่างนี้นะครับ ตำแหน่ง L นะครับ L อยู่บนนะครับ ให้มันอยู่เดี๋ยวนะ อันนี้จริงๆเพราะถ้ามันอยู่ในท่านี้เนี่ย สายที่เสียบ สายที่เสียบนี่ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวมันจะติดกำแพงหรือเปล่า นะฮะ อ่ะไม่เป็นไรครับเอาตามนั้นไปก่อนนะครับเพราะว่าหรือเราจะตีลังกาแบบนี้ก็เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนะครับ อันนี้มันเปลี่ยนไม่ยากนะครับเพราะว่าอันนี้ผมทำมาชิดกับทางกำแพงทางนี้นะฮะ ผมก็จะอยู่ในท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่า ปลั๊กที่จะมาเสียบเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นแบบเป็นตัว L ทะแยงไปทางนี้หรือเปล่าไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะไปชิดกำแพงนะฮะ แต่ว่าไม่เป็นไรฮะอันนี้เดี๋ยวมาเปลี่ยนทีหลังได้นะครับไม่ยาก เผื่อสายออกมาก่อนนะครับ โอเคนะฮะอันนี้ผมใส่สายเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ขันน็อต เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราก็ยึดน็อตเข้าไปนะครับแล้วก็ทำการรีดสายนะครับเพื่อจะ ใส่เข้าไปในรางนะครับ อันนี้ผมใส่ตัวหน้ากากนะยึดน็อตเข้าไปแล้วนะครับ ทีนี้ตรงนี้นะครับ เราก็จะใช้ผ้านะครับหรือว่าถุงมือผ้าก็ได้นะครับ เนี่ยครับทำการรีดนะครับ รีดสายนะครับ แล้วก็ รีดแล้วก็แนบเข้าไปที่รางแล้วก็ ใส่รางปิดไปเลยครับ เราก็จะเดินไป เนี่ยเราก็จะทำการใส่สายแล้วก็รีดไปเรื่อย จนกระทั่งไปถึงจุดที่เราจะต้องไปจำเข้ากับ สายเมนนะครับ ตรงนี้นะฮะ โอเคนะครับอันนี้ผมลากสายมาจนถึงจุดที่จะจำเข้ากับสายเมนแล้วนะครับตรงนี้นะฮะตรงนี้เนี่ย เขามีเป็นรางของเก่าอยู่นะครับ นะฮะ ตรงนี้นะครับ สายที่อยู่ด้านในนี้นะครับ นะตอนนี้ผมยังไม่ได้ตัดเบรกเกอร์นะครับแต่ว่าเดี๋ยวให้ดูกันว่าสายที่อยู่ด้านในตรงนี้มันก็จะมีเป็นเส้นสายไฟนะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้เป็นเส้นสายไฟนะครับก็คือเขาก็เดินมาจากด้านนอกนะฮะ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งเป็น เส้นเล็กนี่เป็นสายโทรศัพท์นะฮะ นะเพราะว่าบ้านนี้เป็นบ้านเก่านะครับแต่ก่อนมีสายโทรศัพท์นะครับเดินสายโทรศัพท์ขึ้นมาด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะใช้วิธีก็คือ น่าจะใช้วิธีอย่างนี้ดีกว่านะครับ ตัดนะฮะเดี๋ยวจะใช้วิธีตัดต่อตรงจุดนี้ นะครับ ตัดแล้วก็ พันสายไฟเข้าไปนะครับย้ำด้วยครีมอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ ใช้เทปพันสายไฟนะครับ เก็บงานนะแล้วก็เพราะตรงนี้มันใส่รางอยู่แล้วนะครับเนี่ย ตรงนี้มันมีรางของเก่าเขานะครับเนี่ย ยังไงก็เดี๋ยวก็ปิดตรงนี้อยู่แหละนะครับ เนี่ยฮะแล้วก็ ทางนี้ก็เป็นแนวสายไฟ ที่ผมเดินมาจาก จุดที่พ่วงออกไปนะครับตรงนี้ก็เก็บอยู่ในรางนะครับ เดี๋ยว ในขั้นตอนนี้ต้องตัดไฟแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้อง ออกตัวสายไฟนะฮะแล้วก็ทำการต่อเข้าไปนะครับ ตัดเบรกเกอร์นะครับ อย่าลืมนะครับทำงานกับไฟฟ้านะครับ220 โวลต์นะครับ ก่อนจะจับสายไฟหรือว่าทำการตัดต่อสายไฟนะครับต้องทำการตัดเบรกเกอร์ลงนะครับ นี้ผมตัดเบรกเกอร์เรียบร้อยนะครับก็เช็คไฟดูอีกทีนะครับว่ามันจะต้องตัดจริงๆนะฮะ ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับเนี่ย ใช้ไขควงเช็คไฟนะครับเช็คนะครับว่ารูล่างนะครับจากเดิมนะฮะที่เช็คตอนแรกก็จะเป็น L นะครับจะมีไฟวิ่งอยู่นะครับ อันนี้ตอนนี้ตัดเบรกเกอร์ไปแล้วนะครับก็จะไม่มีนะครับ อันนี้ N ก็ไม่มีอยู่แล้วนะครับโอเคนะครับก็ เนี่ยฮะ ตำแหน่งที่ผมเดินสายมาเนี่ย นะครับ อันนี้เป็นจุดที่ อันนี้ผมตัดแล้วนะฮะอันนี้คือผมกะแล้วว่าเดี๋ยวผมจะ จ้ำสายเข้าไปประมาณแถวๆนี้นะครับแล้วก็เก็บงานด้วยเทปพันสายไฟแล้วก็ อันนี้เขามีรางอยู่แล้วนะครับ ก็ตรงนี้มัน งานจะสวยไม่สวยเนี่ย บางท่านอาจจะบอกว่าถ้าเกิดมีเป็น อุปกรณ์ที่เป็นเชื่อมต่อสายไฟที่มันดีกว่านี้มันก็ได้นะฮะแต่ว่าอันนี้เนื่องจากผมเก็บสายอยู่ในรางนะครับไม่ได้เก็บอยู่ภายนอกนะครับก็ไม่จำเป็นต้องมีกล่องพักไฟหรืออะไรนะครับก็จะเก็บอยู่ในนี้เลยนะฮะ ตอนนี้ผมออกตัวสายไฟเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยฮะ ทางนี้นะฮะอันนี้เป็นลายนะครับเส้นดำนะครับ อันนี้เป็นสายที่มาจาก สายหลักนะครับแล้วก็ ท่อนล่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นสายสีเทาๆขาวๆนะครับตรงนี้ก็ เป็นสายนิวตันนะครับแล้วก็เส้นนี้ ทางนี้เนี่ยก็คือเป็นทางที่ผมจะนำมาต่อนะครับ ต่อพ่วงออกไปนะครับ เส้นนี้ของผม น้ำตาลอ่อนนี่ผมกำหนดให้เป็นสายลายนะครับ แล้วก็สีฟ้า นะสีฟ้านี่ผมกำหนดให้เป็นนิวตันนะครับ เดี๋ยวก็จะทำการพันเข้าไปนะครับ อย่างนี้ นะฮะแล้วก็ทางนี้เดี๋ยวก็จะ เก็บงานด้วยตัวเทปพันสายไฟแล้วก็เก็บเข้ารางนะครับ อันนี้ผมพันสายไฟเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยฮะ อันนี้ก็เป็นสายที่มาจากปลั๊กพ่วงนะฮะ ที่เป็นเต้าเสียบพ่วงนะครับ เข้ามาอันนี้เป็นลายนะครับ มาพันเข้าไปที่จุดนี้ นะฮะ สายดำนะครับ สายดำของสายเมนนะครับ แล้วก็ ทางนี้นะครับ ก็เป็นสายสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินก็มาเข้ากับสายเมนเดิมของเขาก็จะเป็นสีเทาๆอ่อนๆนะฮะ ดำเขาเป็นลายนะครับ แล้วก็ คือสีอะนะครับอย่าไปใช้วิธีจำสีนะครับ หมายความว่ามาตรฐานของแต่ละปีมันบางทีมันแตกต่างกันนะครับ เพราะว่าสายเมนชุดนี้ มันเป็นสายที่เดินมาแล้วประมาณ 20 กว่าปีแล้วนะครับ ใน 20 กว่าปีที่แล้วกับปัจจุบันเนี่ยบางทีสีอะไรต่างๆมันต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราทำของเราเราก็จะรู้ของเรานะครับ แต่ถ้าใครมาทำต่อเนี่ยยังไงเขาก็ต้องวัดไฟอยู่แล้วนะครับ ตามหลักนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมจะเก็บงานด้วยเทปพันสายไฟก็ ใช้เทปที่ ดีหน่อยนะครับ ก็จะใช้ตัวนี้นะครับ 3M เนี่ยแหละนะครับ 3M มัน ทนดีนะครับ อยู่ได้เป็น 10 ปีแหละนะครับ เพราะว่าบริเวณตรงนี้มันไม่ใช่ภายนอกนะ ถ้าภายนอกเนี่ยมันจะมีเรื่องอุณหภูมิอะไรมาเกี่ยวข้องนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นภายในอาคารนะครับ ก็ห้องบางทีเปิดลมเปิดพัดลมบ้าง เปิดแอร์บ้างนะครับ ไอ้เรื่องอุณหภูมิไม่มีปัญหานะครับ เราก็ เก็บงานด้วยเทปพันสายไฟแล้ว เราก็จะเก็บเข้าใส่รางตามเดิมนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผม on breaker กลับมาแล้วนะฮะ เก็บสายเข้าไปในเรียกว่าในรางเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยฮะ ตรงนี้นะครับ เชื่อมอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็ฉนวนเนี่ยเศษที่เป็นเศษ เขาเรียกอะไรอะเศษที่เป็นฉนวนเดิมเนี่ยผมก็มัดกลับไปด้วยนะครับ พันกลับไปแล้วก็ พันด้วยเทปพันสายไฟนะครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเลยนะครับ เพราะว่าเทปลำพังแค่เทปพันสายไฟก็อยู่ได้เป็น10 ปีนะครับ เทปคุณภาพดีๆนะครับ อันนี้ผมใช้ตัวฉนวนเดิมของมันเนี่ย ใส่เข้าไปด้วยนะครับ เก็บอยู่ในนี้นะฮะโอเคเนี่ยฮะแล้วก็อยู่ในรางครับ ยาวไปครับ ไปอยู่ที่มุมนู้นนะฮะ อยู่ที่มุมนู้นนะครับ เดี๋ยวไปดูมุมนู้นกัน นี้นะฮะก็เป็นจุดที่พ่วงมานะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ตัว มัลติมิเตอร์ครับนะใช้มัลติมิเตอร์ในการ test นะฮะ เพราะว่า เราใช้ไขควง เช็คไฟเนี่ยมันก็ได้นะครับแต่ว่ามัลติมิเตอร์มันจะรู้เลยว่าตัวเลขวิ่งมาเท่าไหร่นะครับ นี่นะฮะ ก็ตั้งไปที่ AC นะครับ เนี่ยครับ ก็ได้ค่า ยังไม่นิ่งครับ เนี่ยฮะ ได้ค่าตัวเลข อยู่ที่230กว่าโวลต์นะครับ อีกรูหนึ่ง เนี่ยครับ235 236อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการ ต่อพ่วง ตัวเต้ารับไฟนะครับ ก็ต้องบอกว่าไม่ได้ยากนะฮะ เพียงแต่เราก็ต้องเก็บงานให้เรียกว่า ให้ดีที่สุดก็แล้วกันนะครับเพราะว่าแต่ละคนฝีมือการเก็บงานอย่างผมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอันนี้เราใช้เองนะครับ ผมก็พยายามจะเก็บให้มันแบบไม่เลอะเทอะไม่แล้วก็ที่สำคัญคือความปลอดภัยนะครับความปลอดภัยนี่จะต้องชัวร์นะครับเพราะว่าเวลาเราทำงานกับ อุปกรณ์ไฟฟ้านะอย่างเงี้ยนะครับ ที่เป็นไฟบ้านอันตรายนะครับก่อนจะทำงานอะไรก็แล้วแต่ก่อนจะรื้อก่อนจะแกะก่อนจะซ่อมจะต้องตัดเบรกเกอร์ให้เรียบร้อยนะครับอย่างเงี้ยผมก็ตัดเบรกเกอร์ออกนะครับแล้วก็ตอนนี้ on เรียบร้อยนะครับมีไฟเข้ามานะฮะเนี่ย อย่างนี้นะครับ โอเคครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ